โรงเรียนบ้านนานกเขียน จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2518 ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 249 หมู่ที่ 4 บ้านนานกเขียน ตำบลหนองโน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 1 บริหารงานโดย นางสำอางรัตนเจริญ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนานกเขียน มีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน 15 ไร่ ในปีการศึกษา 2567 ได้จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 35 คน แบ่งเป็นจำนวน 8 ชั้นเรียน ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คนประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้าราชการครูจำนวน 2 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 3 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน และนักการภารโรงจำนวน 1 คน การจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านนานกเขียน ใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนต้องใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เป็นเครื่องมือที่จะนำพาตนเองไปสู่เป้าหมายของหลักสูตร กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่จำเป็นสำหรับผู้เรียน เช่น กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ กระบวนการสร้างความรู้ กระบวนการคิด กระบวนการทางสังคม กระบวนการปฏิบัติลงมือทำจริง กระบวนการวิจัย ซึ่งครูผู้สอนต้องศึกษาหลักสูตรสถานศึกษาให้เข้าใจถึงมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสาระการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน แล้วจึงพิจารณาออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเลือกใช้วิธีการสอน และเทคนิคการสอน สื่อการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ การวัดและประเมินผล เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพและบรรลุตามเป้าหมายที่สำคัญ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านนานกเขียน สามารถอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน กล้าแสดงออก กล้าคิด กล้าทำ และลงมือปฏิบัติในกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม และมีผลงานโดดเด่น เช่น โรงเรียนผ่านการประเมินและได้รับรางวัล ปปส. ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร จากกระทรวงศึกษาธิการในปีการศึกษา 2565 ในโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และผ่านการประเมินเพื่อรักษามาตรฐานระดับเพชร ปีที่ 1 ประเภทผลงานดีเด่น ในปีการศึกษา 2566
ลำดับต่อไปขอแนะนำหลักสูตรและกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านนานกเขียน ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องกอการู้ว่าไม่มีตัวสะกด เป็นกิจกรรมการจัดการเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กอกา โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ ครูผู้สอน นายธนดลบุตรสิม โดยมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ดังนี้
กากากาพร้อมกันหนึ่งสองสามกากากา ตากระบอกแลมองเพราะในคลองมีหอยปลา กากากาไปอาบน้ำในคูตากระจ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลาโอเคเอาตัวให้ตัวนี้หน่อยนั่งที่ครับนั่งที่เรียนให้นักเรียนได้ทำก่อนมีทั้งหมด10 ข้อ นี่คือกระดาษคำตอบ การลงในกระดาษคำตอบนะครับอ่านเสร็จเรียบร้อยการลงในกระดาษคำตอบพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วครับเอานั่งตัวตรงๆหน่อยพร้อมแล้วนะ นั่นแหละนะครับขยับมาให้มันตรงเพื่อนจะได้สวยงาม เขียนชื่อให้เรียบร้อย เขียนชื่อในกระดาษคำตอบของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับมี10 ข้อ ต่อไปตา ไม่มีก็ จ้อง มีแล อ้าวทีนี้ครูจะให้ทีละคน ครูจะถามว่า มาตราแม่กอกา มาวงกลมมาหนึ่งคำแม่กอกาเธอจะวงกลมอันไหนมี ตัวที่ไม่มีตัวสะกดด้วยแล้วก็มันจะมีคำที่เป็น ที่มีตัวสะกดด้วย ถ้าไม่มีตัวสะกดเขาเรียกว่า มาตรา แม่กอกาครับแต่ถ้ามีตัวสะกด จะใช่แม่กอกาไหมไม่ใช่อ่ะใครรู้บ้างว่าคำไหนที่ เป็นแม่กอกา ใครรู้บ้าง ฟางข้าวคำไหนบ้าง มาวงกลมซิคำไหนที่เป็น แม่กอกา คำว่าอะไรครับอ่านพร้อมกัน
ดู
ดูอ่านสะกดสิ
ดออู
ดออู ดูดออูดู นี่เป็นอะไร
ไปได้แล้ว
คำว่า
น้ำเหรอ ได้เลย อย่าตาม
ถูกต้องไหม
ถู
ถูกต้องอ่านพร้อมกันครับ
นออำนำไม่โท
ถูกไหมครับ
ถูก
ถูกอ่านพร้อมกัน
ตออาตา
สะกดคือตออาตามีตัวสะกดไหม
ต่อย
ไม่มีตัวสะกด ต่อไป ฝี
กี่
กี
น้องเฟยนั่งดีๆลูกเก้าอี้มันจะพาหงายหลัง
อี ได้โอเค
มันจะหงายอย่างนี้
อันนี้คือคำคล้องจองกันแล้วก็เป็นคำที่สะกดด้วยมาตราตัวสะกด แม่มีคำว่าอะไรครับมีคำว่า
สุดยอดตัว นั่นน่ะ
ใบ
ใบกับคำว่า
ยาย
ใหญ่โอเค ต่อไปมาพี่
เปก่อนเลย
ยังไม่มีใครจับได้เบอร์หนึ่งเลย
เฟเบอร์สองคอยเฟเบอร์หนึ่ง
เบอร์
หนึ่ง
หนึ่งได้เบอร์หนึ่งจริงๆด้วย
yes
แม่กอกาหนึ่งคำ
ไม่น่าเลยหมอนเรา เนอะ
โอ้โหให้กำไรด้วย
โอ้โหหลายคำเลยมีคำว่าอะไรครับมีคำว่า
มีอีกไหมอีกไหม
ดา
ตากับคำว่า
ดา ดา
ดาโอเคเหลือใคร
ครับ
เบียร์ เห็นมองครูเห็นมองครูตรงนี้
อะไร จับมือฉันทำไม
แสดงว่าอยากออกมาเต็มที่ ครูเตรียมให้แล้ว
ไม่หรอกคนใช้สบาย
เฮ้ยห้ามดูสิ
เบอร์หนึ่งยาเดียวเดียว โอ้
หมายเลข
สอง
2หมายเลข 2ตัวสะกดไหมครับ
จะบอก ไม่
ไม่มีประกอบไปด้วย พยัญชนะต้นกับ
สลา
สระมาผสมกัน มีคำว่าอะไรบ้างที่นักเรียนหามามีคำว่า
ดา
อ่านพร้อมกัน
ตา
ตาต่อไป
ดา
ต่อไป
ตี
ตี
สี
เราต่อไป
เล้า
เหลาต่อไป
ไก่
ไก่ต่อไป
ไข่
ต่อไป
ไม่
ต่อไป
ปลา
ต่อไป
หา
ต่อไปครับ
ใบ
ต่อไป
ใย
ต่อไป
ปู
แล้วก็
ทู
ถูคำคล้องจองก็คือคำที่ผสม หรือออกเสียง เป็นเสียงเดียวกันนะครับเป็นออกเสียงเดียวกันก็คือสระอาก็คือสระอาด้วยกันนะครับสระอูก็คือสระอูด้วยกันเปลี่ยนเฉพาะพยัญชนะต้นก็จะเป็นคำคล้องจองกันเอาไว้ทำอะไรดีคำคล้องจองกัน
เอาไว้สะกด
เอาไว้ ทำอะไรดี เอาไว้แต่งกลอนแต่งคำกลอนแต่งคำขวัญให้มันไพเราะ ขึ้น
นี่
นะครับโอเคครับ
จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กอกา ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จะเห็นได้ว่า การจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning ช่วยพัฒนาทักษะการคิดของผู้เรียน ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง ผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆ โดยมีการเชื่อมโยงความรู้ ทักษะ และเจตคติ เพื่อให้นักเรียนเกิดความสนใจ และอยากที่จะเรียนรู้ต่อไป